กังวลมากๆเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับเหล็กเนี่ยไปถูกแผลที่เป็นร้อนในไม่มีเกิดขึ้นเลยสำหรับ Invisalign ค่ะ เพราะว่ามันเรียบไปกับผิวฟันนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อรินรดาอนุรัตน์รุ่งโรจน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อหมวยค่ะ ได้มาทำการรักษาเกี่ยวกับการจัดฟันแบบ Invisalign หรือว่าจัดฟันแบบใสค่ะ ที่เลือกจัดฟันแบบ Invisalign นะคะ ก็เพราะว่าจริงๆ แล้วเคยดัดฟันมาก่อนแล้วรอบนึงตั้งแต่ตอนเด็กๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่ retainer คราวนี้เนี่ยก็มีความสนใจที่จะจัดฟัน ก็ศึกษาหลากหลายรูปแบบนะคะ จนมาดูว่า Invisalign เนี่ยเป็นอันนึงที่ตอบโจทย์กับตัวเรามากที่สุดนะคะ ก่อนที่จะมาตัดสินใจทำที่ Dental Clinic นะคะ ก็ได้ดูตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือสอบถามเพื่อนนะคะ ที่ได้จัดฟันแบบใส Invisalign มา แล้วเพื่อนก็บอกว่าดีมากๆเลย แต่ที่สำคัญต้องมีวินัย ซึ่งตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีวินัยมากๆในการจัดฟัน แล้วก็ชอบอยู่แล้วเกี่ยวกับการทำฟัน เพราะว่าตัวเองอยากมีฟันที่สวยนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะทำ Invisalign รวมถึงในสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยหลากหลายคลินิกก็มีเยอะมากๆ ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งค่ะที่ตัดสินใจเพราะหนึ่งเลยก็คือโปรโมชั่นที่ดี 2 นะคะ ก็คือใกล้ที่ทำงานมากๆเลยค่ะ โปรโมชั่นณเวลานั้นนะคะ เท่าที่จำได้นี่ก็คือจะ 99,000 บาทนะคะ แล้วก็คุณหมอจะดูแลระยะเวลานะคะเป็นระยะเวลา 5 ปีด้วยกัน อย่างประมาณนี้ค่ะ ก็ชื่นชอบตรงที่ว่าโดยปกติแล้วอะค่ะ หลาย ๆ ที่เนี่ยเวลาเขาจัดฟันเนี่ยเขาก็จะ ระบุระยะเวลาเช่น 2 ปีเสร็จปุ๊บก็จะจบ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไม่มีการ maintenance ต่อหรือว่ามี after service ต่อ แต่ที่เนี่ยก็จะเป็นที่หนึ่งที่รู้สึกมั่นใจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมาหลังจากที่เราดัดฟันไปแล้วเนี่ย เราก็ยังมีการดูแลรักษาต่อให้อีกหลังจากนั้นซึ่งทั้งหมดเลยรวมก็คือประมาณ 5 ปีอะค่ะ ก็พอหลังจากที่ได้ทำการจัดฟันแบบใส Invisalign นะคะ ก็รู้สึกชื่นชอบมากแล้วก็มั่นใจมากๆทุกครั้งเลยนะคะ ที่ได้พูดคุยกับคนอื่นๆเนี่ยจะทำให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจในการที่จะพูดหรือว่าหลาย ๆ ครั้งที่เรายิ้มทุกครั้งที่ยิ้มก็จะรู้สึกมั่นใจและอยากโชว์ฟันสวย ๆ ให้คนอื่นเห็นค่ะ ว่าแบบเรามีฟันที่สวยงามเรียงกันได้เป็นอย่างดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องหน้าที่ของฟันในการบดเคี้ยวอาหารก็ดีขึ้นด้วยคุณหมอดูแลดีมากๆ ในการสบฟันของฟันบนกับฟันล่างทำให้เคี้ยวอาหารได้อย่างดีค่ะ แล้วก็หลาย ๆ คนก็จะมีคำถามนะคะว่าเจ็บหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็จะแจ้งว่าด้วยความที่ตัวเองเคยจัดฟันแบบเหล็กมาแล้ว ก็เลยพอมาจัดฟันแบบใสก็จะมีข้อเปรียบเทียบกัน ซึ่ง บอกได้เลยค่ะว่า น้อยกว่ามากๆเลยสำหรับการจัดฟันแบบใสนะคะ อันนี้ก็จะมีลักษณะของการตึงมากกว่าที่จะเป็นการเจ็บ แล้วก็สิ่งที่ตัวเองกังวลมากๆเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับเหล็กเนี่ยไปถูกแผลที่เป็นร้อนในไม่มีเกิดขึ้นเลยสำหรับ Invisalign ค่ะ เพราะว่ามันเรียบไปกับผิวฟันนะคะ แล้วก็เวลาเราเป็นร้อนในก็จะไม่เจ็บปวดเหมือนกับที่เราทำแบบเหล็ก อันนี้ก็ชื่นชอบมากๆค่ะ โดยเฉพาะที่นี่เนี่ยข้อดีที่หมวยชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือการที่ไม่ต้องรอเคยมีประสบการณ์นะคะ เวลาไปร้านทำฟันหลาย ๆ ที่นะคะเวลาเขานัดเวลาเนี่ยพอเราไปถึงสถานที่เนี่ยเรายังต้องรออีกเป็นครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้น แต่ที่เนี้ยก็พอเรามาถึงปุ๊บเนี่ยบวกลบไม่เกิน 15 นาทีแน่นอนค่ะในการพบแพทย์ ซึ่งความประทับใจของ Image Dental Clinic นะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่อันแรกเลยคุณหมอเก่งมากๆนะคะ ปกติเวลาทำฟันเนี่ยก็จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนาน แต่สำหรับคุณหมอต่ายเนี่ยนะคะทำฟันเร็วมาก แล้วก็ไม่ต้องอ้าปากนาน ไม่ต้องรอนาน รวมถึงมีการพูดคุยนะคะทำให้เรารู้สึก relax ในการทำไม่รู้สึกกังวล ทุกครั้งเวลาคุณหมอจะทำอะไรคุณหมอจะแจ้งให้ทราบเสมอว่า เรากำลังจะทำแบบนี้แล้วนะ โอเคไหมแล้วก็ในขณะที่ทำเนี่ยคุณหมอก็จะแจ้งอีกค่ะว่า ยังไหวอยู่หรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดอะไรเกิดขึ้นหรือรู้สึกไม่สบายตรงไหนเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะแจ้งคุณหมอได้ในขณะที่ทำอันนี้ก็ชื่นชอบมากๆ อันที่สองนะคะ การบริการของพนักงานที่นี่นะคะ ก็พูดจาเพราะนะคะ แล้วก็โทรตามเนาะโทร confirm มีการโทร confirm นัดตลอด รวมถึงสถานที่สะอาดนะคะ มีการวางมาตรการฆ่าเชื้อตั้งแต่ทางเข้ามีการตรวจอย่างดีนะคะ เช็คประวัตินะคะ รวมถึงเวลาเข้ามาพบคุณหมอก็จะมีการอมน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันด้วยค่ะ อันนี้ก็ชื่นชอบมากๆ รวมถึงการทำนัดในครั้งต่อๆไปเนี่ยทางคลินิกนะคะก็มีการทำนัดที่ค่อนข้างที่จะเป๊ะ อันนี้ก็ชอบค่ะสำหรับหลายๆ คนที่กำลังตัดสินใจนะคะที่จะจัดฟันหรือว่ากำลังมองหาคลินิกดีๆ ในการจัดฟันนะคะ หมวยก็ขอแนะนำคลินิกที่นี่นะคะ เป็นตัวเลือกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับหลายๆ คนที่อาจจะอยู่บริเวณ area แถวสุขุมวิทนะคะ ก็ที่นี่สะดวกมากๆ เพียงลง BTS พร้อมพงษ์นะคะ แล้วคุณก็เดินมาประมาณไม่ถึง 500 เมตรเนี่ยก็ถึงคลินิกแล้ว อันนี้คือถือว่าสะดวกมากๆนะคะ ส่วนตัวโปรโมชั่นเชื่อว่าที่นี่มีอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ ค่อยๆเช็คกันบ่อยๆนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพแล้วก็การบริการที่นี่บอกเลยนะคะ ให้ 10 คะแนนเต็มเลยค่ะ ยังไงก็ฝากคลินิกที่นี่ไว้ด้วยนะคะ เผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่อยากจะฟันสวยเหมือนอย่างหมวยนะคะ ก็มาติดต่อที่นี่ได้เลยค่ะ